สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเรานะครับผมทางช่องพลายสีดอคำนะครับ เดินออกกินหญ้า วันนี้ก็จะพาเด็กๆนะครับผมไป เดินกินหญ้านะครับผมแล้วก็เดินออกกำลังกายนะครับผม ต้องประหยัดหญ้านะครับผมช่วงนี้นะครับผม หญ้าหมดพอดีเลยนะครับผมเลยนิดเดียวนะครับผม พ่อควานก็พาน้องๆนะครับผมมา เดินกินหญ้าข้างทางนะครับผม ประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับผมถึงจะพาน้องเดินกลับบ้านนะครับผม ครับก็จะประหยัดหญ้าไปด้วยนะครับ <coughs> วันนี้พี่คำของเราใส่แยงมาด้วยนะครับผม พ่อควานก็จะได้ถ่ายภาพที่สวยนะครับผม เดี๋ยวขอพ่อควานขออนุญาตนะครับผม กลับกล้องก่อนนะครับ แล้วให้แม่ๆได้ชมนะครับ ในนอกกับกล้องนี่ คือบ่เห็นมาบัดนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินไปข้างหน้านะครับผมหญ้าจะเยอะนะครับข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะโยกหน่อยนะครับผม นี่นะครับแยงที่เราใส่มาวันนี้นะครับผม ใส่พี่ค้ำนะครับเพราะควานจะได้นั่งได้นะครับผม
โอ้ แต่ยัง สร้างจะสิไปขายฝาก็มันคือเนาะ
<laughs>
งานขายฝาอันนี้โอ้ยเงินทองเอามาเลยตีน งานขายฝา
อ่าทีนี้ก็จะมีน้องช้างด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะออกนอกหมู่บ้านแล้วนะครับ ช้างหนึ่งเชือกนะครับผม เป็นเพศเมียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ครับบรรยากาศก็น้ำท่วมนะครับผมน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับท่วมเกือบถึงปากทางบ้านนะครับผม นี่นะครับน้ำนะครับ ท่วมมาเกือบถึงทางดำแล้วนะครับผม นี่นะครับ
นี่เลยนะคะ น้ำอันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าของเขาท่วมหมดแล้ว เป็นมาท่วมหมดเลย
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
เฮ้ยเศร้ากับเมาแรงกับเมานี่
ฮะ
ยังตรงๆได้ไปหยัง
ดูแล้ว
ไปไสมา
เกี่ยวเขาเรียกเกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวเขา
เรียกเกี่ยวเขาน้ำท่วมเนาะเนี่ยอยู่ไหน
เขาไปใส่รถเกี่ยวบ่
บ่แล้วน้ำท่วม
ยางไปทางไหนลูกพี่
เรียก
ไปกินเท่าไหร่ ห้วย มีวัวด้วยนะครับผมโอ้เจอศึกหนักแล้วนะครับผม <laughs> ที่คำเรากลัววัวนะครับผม แต่ก็ไม่ถึงกับวิ่งนะครับผม แต่ถ้าวัวเดินตามนะครับผมอาจจะวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตไปนั่งคอไว้ก่อนนะครับผม เออ นี่นะครับผม แปลงหญ้าแปลงอะไรก็น้ำท่วมหมดเลยนะครับผม ครับถ้าฝนไม่หยุดตกนะครับผมอาจจะท่วมถึงทางได้นะครับผม นะครับเส้นนี้อาจจะวิ่งไม่ได้เลยนะครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆครับผมเกือบถึงทางแล้วนะครับผมก็จะมีเรือตามข้างทางนะครับผมตลอดทางนะครับ พ่อควานก็พายเรือไปยิงปลา นะครับ ในนี้นะครับผม วันนี้พ่อควานก็จะออกไปด้วยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับน้ำนะครับผมก็จะมาประมาณนี้นะครับผม พาด้วยลูกอย่าไปกินเขาเขาดิ ตัวนี้ก็พายเรือนะครับผมพายเรือเกี่ยวข้าวขึ้นมานะครับนี่นะครับผม ครับส่วนไหนน้ำไม่ลึกนะครับผมก็จะใช้รถเกี่ยวลงไปนะครับ เออยางในขักเท สร้างบ่ยานง่วงก็ยางเอายางเอาหวี สร้างยานง่วงตี เอา เอาเอามาไปไล่ง่วงเขาอีกเอา ก็บอกขอไปนี่ก่อนนี่ ขอให้ง่วงมันไปก่อนไหม เดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม อ่ะมากันต่อนะครับผม วัวไปแล้วนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับวัวไปแล้วนะครับ นู่นนะครับผม อ่า ครับผมก็จะพาน้องนะครับผมน้องๆช้างนะครับผมทั้งสองเชือกเดินกินหญ้าข้างทางประมาณนี้นะครับผม นะครับแล้วก็จะประหยัดหญ้าด้วยพาน้องเดินกินสัก สองชั่วโมงนะครับผมสองชั่วโมงนะครับก็น่าจะอิ่มนะครับผมแล้วก็กิน กิน ฟางไปด้วยนะครับผมฟางข้างทางนะครับผม ส่วนพ่อควานโฮก็จะใส่ปลอก safety ไว้นะครับผมแล้วก็โยนโซ่ลงนะครับผม นะครับเดี๋ยวกลัวน้องอาจจะตกใจนะครับผมอาจจะตกใจวิ่งลงนานะครับผม นะครับเดี๋ยวก็จะเสียคะแนนเปล่าๆนะครับผมนะครับ safety ไว้นะครับผม เนี่ยบัวเงินก็ถอนหญ้าไปนะครับผม เบน ยังไปใส่ พี่คำของเราก็ จะชอบเดินกินนะครับผมไม่ชอบหยุดกินนะครับ ไม่เหมือนน้องบัวเงินนะครับผม ก็น้องจะหยุดกินนะครับผม ครับแถบฝั่งนี้ก็ บางเจ้าก็ใช้เรือนะครับผมใช้เรือเกี่ยวข้าวนะครับผมแล้วก็เอาข้าวใส่รถนะครับเอ้ใส่เรือนะครับผม ขนขึ้นมาบนบกนะครับ วันนี้หนูหินมาด้วยนะครับผมหนูหินไปทางไหนเนาะหนูหินนะครับผม หนูหินหายไปทางไหนไม่รู้นะครับผมไปไล่วัวนะครับ นะครับส่วน ซูโม่นะครับผมก็ติดสาวๆนะครับผมไม่ได้มากับพี่คำหลายวันแล้วนะครับผม ครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงติดสัตว์ของสุนัขนะครับผม อ่าน้องซูโม่เอ้ยน้องหนูหินนะครับนู่นนะครับผม อยู่กับหมาตัวอื่นนะครับผม มาแล้วหนูหินหนูหิน หนูหิน เอามานี่แล้วหนูหินแล้ว นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องไพซีดอคำด้วยนะครับผมสวัสดีครับ